สวัสดีวันพฤหัสบดีครับ ให้เป็นวันดีๆ พบเจอ สิ่งที่ดีๆ พบเจอคนที่ดีๆนะครับ ถ้าดี ต้องมีประโยชน์ ที่คนธรรมดาเข้าใจได้ครับ ผมไม่ได้พูดเองนะครับ เป็น คำสอนที่ท่านพุทธทาสภิกขุ ได้เคยสอนเอาไว้ เวลาที่มีคน สงสัยว่า สิ่งใดดีคนใดดี ท่านก็มีคำตอบ เพื่อเป็นเกณฑ์ในการพิจารณาง่ายๆ ว่าถ้าดี ต้องมีประโยชน์ ที่คนธรรมดาเข้าใจได้ คนธรรมดาทั่วๆไปอาจจะหมายถึงคนที่แม้ไม่มีความรู้อะไรมากมาย ไม่ได้อยู่ในฐานะคนทำงาน ในตำแหน่งสูงๆ แต่ก็สัมผัสได้เข้าใจได้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งดีและมีประโยชน์ ถ้าเราจะชื่นชมศรัทธา ผู้ใดใครก็ตาม หรือจะเลือกสิ่งใดที่เป็นสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต ก็ขอให้นึกถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้น ประโยชน์ในตัวของสิ่งนั้นเอง และก็ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นแก่ ส่วนรวม และเราก็จะได้ตัดสินใจง่าย ใครคือคนที่คู่ควร และสิ่งใดคือสิ่งที่คู่ควร ในขณะเดียวกันเราก็ จะได้เกิดแรงบันดาลใจในการ ทำตัวเอง ให้เป็นคนดีที่มีประโยชน์ สุขสันต์ วันพฤหัสบดีนะครับ